รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่รายการแถ 18 บวก นี่ผมอัด อรรถพงษ์ บุญทวี เป็นพิธีกรนำรายการ เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย
อ้าวไอ้สัตว์ถ่ายอะไรกันเนี่ย
และนี่พิธีกรจำเป็นของเรานะครับผม
ถ่ายอะไรกัน โอ้สวัสดีครับผมมอสนะครับผม ชื่อนายภาคภูมิชินดีนะครับเรียนสาขาออกแบบวิชาสื่อสารเอกมันตินะครับผม เป็นพิธีกรร่วมของนายอรรถพลนะครับผม
ครับผมปกติคุณมอสคุณชอบเที่ยวกลางคืนไหมครับ
โอ้โห เที่ยวประจำเลยครับผม
ประจำเลยเหรอครับประจำนี่คือไปเที่ยวยังไง
ประจำ ก็เที่ยวก็นั่งกินหรือว่าไปผับเงี้ยประมาณนะครับผม
ปกติชอบผับหรือเป็นร้านนั่งกินนะครับ
เอาผับดีโอ้สาวๆเยอะเลยอ่ะโอ้
เพราะเหตุใดครับถึงไปนั่งกินผับคง
นมโตเลยนะ
เหตุผลหลักๆเลยนะ
เหตุผลหลักเลยอะ
และวันนี้เราจะไปสำรวจนักศึกษากันนะครับนักศึกษาที่ว่า คุณชอบนั่งร้าน หรือว่าชอบเที่ยวผับนะครับ
Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should go with XX Pro or Valencia. I want to look tan. What should my caption be? I want it to be clever. How about living with my bitches, #live. I only got 10 likes in the last 5 minutes. Do you think I should take it down? Let me take another selfie.
สวัสดีครับ นี่ชื่ออะไรครับ ชื่อมาโด มาสโดมสวัสดีครับอันตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ตอนนี้กำลังทำงานดีไซน์
สายนะฮะปกตินี่ชอบเที่ยวไหมครับ
ชอบ
ชอบเที่ยวกลางคืนนะ
ใช่
ชอบนั่งกินหรือว่าไปผับ
เวลานั่งกินมากกว่า
ร้านนั่งกินนะฮะเพราะว่า
ชอบไปนั่งคุยกับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งคือชอบไปดูผู้ชาย
ผู้ชาย หลักคือผู้ชายนะฮะ
ผู้ชายเยอะมากเลยค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
When Jason was at the table,
ครับ โอ้ สวัสดีครับสุดหล่อ
มาเอาพี่
ชื่ออะไรครับ
ชิโก้ครับ
ชื่อโก้นะฮะเรียนคณะอะไรครับ เพศนิเทศ
หน้าตาดีอย่างนี้มีแฟนยัง
หน้าตาดีอย่างนี้ต้องนิเทศนะฮะปกตินี่ชอบกินเหล้านี่ชอบไปร้านนั่งหรือว่าไปผับ
ร้านนั่งครับ
ร้านนั่งเหตุผลนะครับเหตุผล
คุยกับเพื่อนได้
คุยกับเพื่อน
ชิวๆ
สาวอ่ะ
ไม่มีไม่มีผมไม่มี
ไม่มีสาวเหรอ แถเก่งนะครับคนนี้แถเก่งนะครับคนนี้
เขากลัวกล้องกันนะครับตอนนี้ฮะกลัวกล้องกันมากเลยนะครับ อันนี้ชื่ออะไรครับผม
เพิ่มครับเรียน
ตื่นยังตื่นหรือยังตื่นหรือยังเนี่ย
ตื่นแล้วเรียนเซรามิกครับ
โอ้
ยากไหมครับเซรามิกอะ
ปั้นหม้อตีหม้อธรรมดาครับทางงานถนัดอยู่แล้วตีหม้อเนี่ย
อันนี้คนเมืองฮะ
อู้เมืองนะครับเต็มที่นะไทยเกิงนะคนเมืองกับอู้เมืองนะครับเต็มที่
ไทยกึ่งไทยกึ่ง ไทยกึ่งเมือง เป็นคนไทยนะครับแต่อู้เมืองน้อยๆ
ชอบไปนั่งร้านเหล้าหรือว่าชอบไปแอลผับมากกว่าครับ
ชอบนั่งร้านเราไปเถอะ
คุยกับใครอะคุยกับไมค์ก่อนดิ
อ๋อไปนั่งร้านนั่งกิน
ส่วนมากไปนั่งร้านอย่างครับ
ลิซึมครับ
โอ้โหลิซึม
โหลิซึมนี่
คืนนี้ว่าจะไปเหมือนกันเนอะครับ
สาว
ตาสาวหน้าก็ไปเจือหน่อยเรื่องอะไร
กดหลักๆเลยนะฮะสาวเนี่ยฮะ
เป็นเรื่องแรกสเปคสาวนะครับ
อ๋อก็ นิสัยดีครับอู้กันทุกเรื่องบ่งี่เง่าบ่ขี้โวยวายครับ
ใจดี ครับผม
นะหมอกประมาณนี้
โอเคครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับโอ้สามเรื่องโอ้สามเรื่องโอ้สามเรื่อง
ครับผม
โอ้รู้จะมีนะ
เราเจอ คนเก่งของเราเลยนะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นกล้าครับ
ต้นกล้าครับเรียนคณะอะไรครับ
คณะศิลปกรรมครับเอาแบบบรรจุภัณฑ์ครับ
บรรจุภัณฑ์ชอบเที่ยวกลางคืนไหมครับ
ก็ชอบอยู่ครับ
ชอบไปผับหรือว่าร้านนั่งกิน
ชอบร้านประมาณไหน
ร้านนั่งกินกึ่งผับครับ
ที่ไหนครับชอบไป
ปกติก็ไปกูดวิวครับ
กูดวิวเหตุผลที่ไป
พักผ่อนสมองครับ
พัก
เรียนเยอะทำงานเยอะก็พักผ่อนสมอง
สเปคสาวๆสเปคผู้ชาย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะไม่มีนะ
ไปเที่ยวอย่างเดียวครับ
โอเคครับผมครับ
ครับ โอ้ขอโทษครับผมขอสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
ขอสัมภาษณ์นะ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่ออะไรครับผม
ทางกล้อง
ชื่อออมครับ
อ๋อชื่อออม ไม่ทราบว่าเรียนสาขาอะไรครับ
เรียนสาขาประติมากรรมครับ
บ้านนี้ไปเที่ยวร้านนั่งกินว่าผับครับพี่
ร้านนั่งกินฮะ
หมายถึงร้านนั่งกินนะครับ
ชอบบรรยากาศมันดูชิลกว่าฮะ
สเปคสาวๆอ่ะมีบ้างครับ
ไม่มีครับ
ต้องมีพี่ต้องมี
อ่า
หน่อยนะ มีสักหน่อย
โอเคครับผม
ครับไม่มีครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแป้งค่ะ
คณะอะไรนะครับ
อ๋อคณะ
คะแนนก่อน
ศิลปกรรมค่ะเอกออกแบบสื่อสารค่ะ
ศิลปกรรม เอกออกแบบสื่อสารฮะปีอะไรแล้วครับเนี่ย
อ๋อปีห้าค่ะ
ปีห้า คนนี้อยู่ยาวฮะคนนี้อยู่ยาวอยู่ครับ
ปีนี้ก็จบแล้ว
ปีนี้ก็จบนะฮะ
เอาเข้าเรื่องดีกว่านะไม่ทราบว่าไปเที่ยวร้านเหล้านี่ไปนั่งกินหรือว่าไปเที่ยวผับครับ
อ๋อส่วนมากจะชอบไปนั่งกินนั่งมองผู้ชาย
นะ
สเปคผู้ชายเป็นไงอ่ะ
สเปคผู้ชายอะค่ะไม่มีสเปคค่ะถูกใจก็เอาเลย
โหดนะคนนี้โหด
ได้ได้ได้หมดเหตุผลที่ไปเที่ยวครับ
เบื่อเบื่อค่ะไปสังสรรค์กับเพื่อนค่ะไปสังสรรค์กับเพื่อน
ระวังเห็นไฟชัดนะครับผมระวังเห็นไฟครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวกระแทกกล้องนะคะ
ครับผมไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ก็พอละ
จ้า
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับแก
จ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
นี่มาสัมภาษณ์คณะออกแบบ
จัดมาครับผมสาวเน้นๆสาวเน้นๆครับผม ตามมา
ไหนมี
สาวเน้นมากนะครับผม
Texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not.
มีอาจารย์ อยู่คนหนึ่งครับผม ไปดูครับผม
So, like, what do you think? Did you think that girl was pretty? When Jason was at the table, I kept on seeing him look at me while he's with that other girl. Do you think he was just doing that to make me jealous? Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not. So, like, what do you think? Did you think that girl was pretty? How did that girl even get in here? Do you see her? She's so short, and that dress is so tacky. Who wears cheetah? It's not even summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness? After we get out of the bathroom,
สำหรับวันนี้
can we go smoke a cigarette? I really need one.
พวกเรา
พวกเรา
ลดเอ็กโคหน่อยลดเอ็กโคหน่อย
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ กับรายการแพร่แร่18
8 บวกนะครับ
ไปกันแล้วครับผม
บ๊ายบาย
ครับ